<laughs> อ่ะพอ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  อ่ะสวัสดีทุกท่านด้วยครับผมกลับมากันต่อเลยครับสำหรับ tier list กองกลางนะครับ ตอนนี้ก็ขอยกเป็นตัวที่top ของเซิร์ฟเลยแล้วกันสำหรับกองกลางทั้งหมดนะครับ เริ่มด้วยตัวแรกเลยครับ กัปตันของจารย์โกยครับเจอราดครับตัวนี้ ครอบคลุมทุกอย่างเกมรุกเกมรับส่งดียิงไกลดี แต่ว่ายังมีนิดนึงที่ยังไม่สุดให้แค่ A ครับสำหรับทางเจอราดครับ ต่อไปตูเร่ตัวใหม่นี้บอกเลยว่าครบเครื่องจริง ๆ คือเหมือนเจอราดทุกอย่างนะครับ มี power shot ด้วยสามารถยิงไกลได้ แต่ว่าก็ติดตรงที่ว่าเท้าซ้ายอาจจะไม่คมเท่าไหร่ แต่โดยรวมความแข็งแกร่งความคล่องอะไรเงี้ยดูดีกว่าเจอราดตัวนี้ผมให้ S เลยครับ เพราะว่าใช้อยู่ด้วยแม่งครบเครื่องจริงๆครับสำหรับตูเร่ตัวนี้ครับ ต่อไปครับ ท่านเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันตัวนี้ถ้าใครจับมายืน CAM หรือว่าปีกขวานิดๆนะครับ ตัวนี้โคตรเก่งนะครับเป็นตัวที่หาช่องดีคมนะครับ หาพื้นที่หาวิธีหาตัวตำแหน่งในการเล่นดีมากสำหรับชาลตัน ให้ A ครับ จริงๆ ถ้ามันมี A บวกเนี่ยผมจะให้ A บวกนะ แต่ว่าพอไม่มี A บวกก็เอา A ไปก่อน แต่ว่าเป็น A ที่แบบเกือบจะ S สำหรับชาลตันนะ ตัวต่อไปครับเดคเคนไลส์ครับ หลายคนถามว่าแบบ เฮ้ย ตัวนี้ ไหวไหมจารย์ ตัวนี้โอเค ผมรู้สึกว่าแม่งดี เพราะว่าเกมรับดีแน่นแข็ง แต่ว่านั่นแหละติดเรื่องจังหวะพลิกตัวที่แบบยังไม่ได้คล่องมากเหมือนพวกตูเล่อะไรที่แบบ อาจจะแบบช้าไปนิดนึง อาจจะโดนบีบเร็วแล้วทำอะไรออกมาช้า แต่มีความแข็งแกร่งเกมรับดี แต่โดยรวมผมมองว่าเอาไปแค่ B พอครับสำหรับเดคเคนไลส์ แล้วก็ต่อไปนะครับแฟรงค์ไรกาดตัวนี้ก็ ใหญ่แข็ง แต่ก็จะเสียเรื่องพวกเรื่องยิงเรื่องส่งอาจจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็น CDM เนี่ยคือเขาสุดจริงๆสำหรับไรกาดก็ให้เกรดเดียวกับทางเดคเคนไลส์ละกันสำหรับไรกาดก็คือ B ครับผม แล้วก็ต่อไปครับโรดี้ตัวนี้โอ้โหมีคนถามเยอะมากว่าแบบโอเคไหมผมว่าณตอนนี้โรดี้ถือว่าเป็นตัวรับที่ดีมากครับ ให้ไปที่ A เลยครับสำหรับโรดี้นะครับ แล้วก็มาตัวนี้ครับวิเอร่าโอ้โหตัวนี้เชื่อว่าทุกคน มองเป็นทางเดียวกันว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ทุกอย่างเก่งหมดสำหรับกองกลาง รุกอาจจะได้ไม่สุด แต่ว่ารับนี่คือ <laughs> ที่หนึ่งเลยครับ S ไปเลยครับสำหรับทางแพทริกเวียร่าครับตัวนี้ครับสุดๆจริง ๆ แล้วก็ต่อมาครับคุณชายครับอลองโซตัวนี้ก็ ส่งดี แต่ว่าความคล่องอาจจะยังไม่ได้สูง ความแข็งแกร่งก็อาจจะไม่ได้สุดนะเอาแค่ B พอครับสำหรับคุณชายอลองโซนะครับ แล้วก็ตัวที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานครับโซล่าโซล่าตัวนี้ก็ แต้มใช้ไม่เยอะ อันนี้ความคุ้มของเขาคือแต้มใช้ไม่เยอะคือแค่ 800 แล้วก็พวกเรื่องยิงเรื่องส่งผมว่าสุดอยู่อาจจะเสียที่ตัวบางไปนิดนึงตัวเล็กไปนิดนึงโดนชนง่าย แต่ก็ยังให้เป็น A ครับ เพราะว่าด้วยเรื่องที่แต้มที่คุ้มนะครับสำหรับโซล่าครับดูคุ้มมากครับ แล้วก็ต่อมาครับตัวนี้ หลายคนถามเยอะมากเมื่อวานครับเดลเปียโลโอ้โหตัวนี้พี่ใช้เป็นตัวหลักในแผน 352 เลยครับ CAM ไม่ผิดหวังแน่นอนยังไงก็คือ S ครับตัวนี้เพราะว่า ยิง 2 เท้าหาช่องดีส่งดีแข็งดิ้น แล้วก็หาพื้นที่ในการเล่นให้เพื่อนได้ดีอีกครับเดลเปียโลสอดมาจากแถว 2 ดีมาก ถ้าใครเล่นแผน 352 นี่คือแบบโคตรสุดตัวนี้คือโนหนึ่งครับสำหรับ CAM ณตอนนี้อเล็กซานโดเดลเปียโลครับ แล้วก็มาที่พอสโคมีคนถามใน stream เยอะมากเลยคนนี้ ก็มองว่าเขาเป็นคนที่เก่งนะ ก็อาจจะ เด่นเรื่องลูกส่งนะครับ การออกบอล short pass นี่คือดีมากแต่นั่นแหละคือเรื่องของความเร็วที่ไม่มีนะความแข็งแกร่งที่น้อย แล้วก็จังหวะก็อาจจะไม่ได้คล่องอะไรมาก อาจจะให้ลงไปที่ C เลยนะครับ แฟนแมนยูอย่ากดพี่นะ อันนี้แต่ว่าพูดตามเนื้อผ้าจริงๆสำหรับพอสโค แล้วก็ต่อมาครับเป็นทางซีดาดีนซีดานครับ ซีดานก็ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับ ตัวนี้คือตัวท็อปอีกหนึ่งตัวในตำแหน่ง CAM ถ้าให้เทียบกับเดลเปียโลเมื่อกี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเดลผมให้ 10 เต็ม 10 ซีดานก็จะประมาณ 9.9 ก็เอาไป S เหมือนกันครับ คล้ายๆกับเดลเปียโลเลยคือสุดครับซีดาน แล้วก็ต่อมาครับเป็นเน็ตเวดนะครับเน็ตเวดตัวลายเส้นจริงๆก็เล่นได้ตรงกลางและปีกนะครับ ก็ สำหรับเน็ตเวดผมก็ มันก็เกือบสุดนะครับ ติดอยู่นิดนึงเรื่องกระชากนี่แหละ ผมว่าเอาไปสัก A ครับเน็ตเวดแต่โดยรวมถือว่าดีนะครับ A ไปปลายแล้วกันสำหรับเน็ตเวดนะครับ แล้วก็มาตัวนี้ครับตัวรับลุกได้หมด CM มาเทอุสครับ ลายเซ็นตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สุดมากๆนะครับถ้าใครเล่นพวก 433 นี่คือเอามาเล่นตรง CM นี่คือใช้ประโยชน์ได้ครบเครื่อง เติมได้รับได้แล้วก็อึดมาก วิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดทั้งเกมใช้คุ้มมากครับ เอาไป S ครับ พี่ก็ใช้อยู่ครับสำหรับมาเทอุสตัวนี้ตรงกองกลางดีมากๆ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายที่ ยังเป็น meta อยู่นะครับ ไม่ว่าจะมาเป็นตัวไหนเขาก็ยังสุดอยู่เหมือนเดิมครับรุดกุลิตตัวนี้ ถึงจะ 113 แต่ผมว่าเขาก็ยังเล่นได้แล้วก็ยังน่าใช้จนกว่า 117 จะมาใน กิจกรรม TOTY ในกิจหน้าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า แต่ว่าถ้า 113 ตอนนี้ เขาเคยเป็น S แต่ว่าณ patch ปัจจุบันตอนนี้ ให้ B แล้วกันสำหรับกุลิตอ่ะ อันนี้คือทั้งหมดของ tier list กองกลางครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่สำหรับ กองหลังแล้วก็อย่าลืมนะครับ อุดหนุนจารย์โกยเหมือนเดิมสำหรับแป้ง Speed นะครับ ใครหาแป้งเล่นเกมมือถือนะครับ touch กับจอติดนิ้วมากนะครับ ไม่ลื่นไม่หนืดเกินไปฝากอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของจารย์โกยด้วยครับแป้ง Speed ครับแป้งเล่นเกมมือถืออันดับหนึ่งของประเทศไทยครับไว้เจอกันใหม่ครับกองหลังครับ ฝากติดตามเพจแล้วก็ช่องทาง stream ทาง YouTube ของจารย์โกยไว้ด้วยครับเจ็ทโกยครับผม สวัสดีครับ